แบบนี้บ้านยายเขาเรียกว่ารถอีแตนนะคะรถอีแตนแบบนี้เขาเรียกรถอีแตนค่ะบ้านยายเรียกอีแตนค่ะทุกคนก็จะมาช่วยกันอย่างดีเลยนะคะ ผู้ชายค่ะแล้วก็ขนชามไปส่งวัดนะคะค่ะช่วยกันอย่างดีเลยนะคะค่ะอันนี้คือบรรยากาศชนบทหรือบ้านนอกของยายปิ๋วของเพื่อนบ้านน่ารักน่ารักทุกทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ แล้วก็ขนชามไปส่งวัดนะคะค่ะช่วยกันอย่างดีเลยนะคะค่ะอันนี้คือบรรยากาศชนบทหรือบ้านนอกของยายปิ๋วนะคะมาเท่าไหร่ก็ต้องส่งเท่านั้นค่ะค่ะ อันนี้คือบรรเก็บชามเช็ดอย่างสะอาดค่ะเช็ดอย่างสะอาดเลยค่ะเขาเพื่อที่จะส่งนับวัดนะคะอันนี้คืออันนี้อันนี้คืองานผู้หญิงนะคะอันนี้คืองานผู้หญิงนะคะค่ะค่ะนะค่ะดูคุณพี่นี่นะคะแกก็แกก็ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วค่ะแกนั่งแบบนี้แหละค่ะแกไม่ค่อยแข็งแรงนะคะนี่ผู้หญิงเขาก็ทำงานแบบนี้นะคะเก็บถ้วยค่ะนะค่ะดูคุณพี่นี่นะคะแกก็แกก็ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วค่ะแกนั่งแบบนี้แหละค่ะแกไม่ค่อยแข็งแรงนะคะนี่ผู้หญิงเขาก็ทำงานแบบนี้นะคะเก็บถ้วยเก็บชามเช็ดอย่างสะอาดค่ะเช็ดอย่างสะอาดเลยค่ะเขาเพื่อที่จะส่งนับวัดนะคะอันนี้คืออันนี้อันนี้คืองานผู้หญิงนะคะอันนี้คืองานผู้หญิงนะคะค่ะค่ะนะค่ะดูคุณพี่นี่นะคะแกก็แกก็ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วค่ะแกนั่งแบบนี้แหละค่ะแกไม่ค่อยแข็งแรงนะคะนี่ผู้หญิงเขาก็ทำงานแบบนี้นะคะเก็บถ้วย สวัสดีค่ะยายปิ๋วนะคะจะมาให้ดูความร่วมแรงร่วมใจของเพื่อนๆบ้านนะคะพอเสร็จงานนะคะ ทุกคนก็มาช่วยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะยายปิ๋วนะคะจะมาให้ดูความร่วมแรงร่วมใจของเพื่อนๆบ้านนะคะพอเสร็จงานนะคะ ทุกคนก็มาช่วยกันเลยค่ะนะคะมาเท่าไหร่ก็ต้องส่งเท่านั้นค่ะค่ะ อันนี้คือบรรของเพื่อนบ้านน่ารักน่ารักทุกทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ ของเพื่อนบ้านน่ารักน่ารักทุกทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ นะคะค่ะมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเกื้อกูลกันดีมากเสียค่ะนะค่ะดูคุณพี่นี่นะคะแกก็แกก็ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วค่ะแกนั่งแบบนี้แหละค่ะแกไม่ค่อยแข็งแรงนะคะนี่ผู้หญิงเขาก็ทำงานแบบนี้นะคะเก็บถ้วยค่ะขอบคุณนะคะที่มาชมคลิป การจัดเก็บงานส่งของของยายปิ๋วด้วยความร่วมมือค่ะถ้าอาจเฉพาะเสียงยายปิ๋ว มันอาจจะไม่ได้ความรู้สึกที่ สนุกสนานแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะเกื้อกูลกันค่ะเห็นความน่ารักไหมคะค่ะอันนี้คืองานผู้หญิงช่วยกันเก็บถ้วยเก็บชามผู้ชายก็นู่นเก็บเก้าอี้เก็บเต็นท์นะคะเรียบร้อยเลยนะคะช่วยกันอย่างดีเลยค่ะแต่ละลูกใหญ่ยักษ์ค่ะช่วยกันดีมากเลยค่ะช่วยกันดีมากเลยค่ะอันนี้คือบรรยากาศ บ้านนอกหรือชนบทของยายปิ๋วนะคะค่ะผู้หญิงผู้ชายก็อาจจะไม่ชัดนะคะแต่ยายปิ๋วอยากให้เพื่อนๆได้บรรยากาศของการทำงานแบบช่วยเหลือเกื้อกูลค่ะเราจะได้บรรยากาศชนบทอีกแบบหนึ่งนะคะสามวันสี่คืน ยังมีแรงค่ะ บอกว่าน้ำไม่อาบเลยนะคะ น้ำยังไม่อาบ ไม่รู้ทำกับข้าวให้เรากินยังไงนะคะ น้ำไม่อาบเนี่ยค่ะ ขนาดล้างเสร็จแล้วนะคะ พื้นที่ก็ต้องสะอาดก็จะมาเก็บเก้าอี้ เก็บเต็นท์นะคะ ผู้ชายก็จะ เก้าอี้ เก็บเก้าอี้ เก็บเต็นท์นะคะ อันนี้คือกลุ่มผู้ชายนะคะเขาก็ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาชมคลิป การจัดเก็บงานส่งของของยายปิ๋วด้วยความร่วมมือ สวัสดีค่ะยายปิ๋วนะคะ จะมาให้ดูความร่วมแรงร่วมใจของเพื่อนๆบ้านนะคะ พอเสร็จงานนะคะ ทุกคนก็มาช่วยกันเลยค่ะนะคะ มาเท่าไหร่ก็ต้องส่งเท่านั้นค่ะค่ะ อันนี้คือบรรยากาศสามวันสี่คืน ยังมีแรงค่ะ บอกว่าน้ำไม่อาบเลยนะคะ น้ำยังไม่อาบ ไม่รู้ทำกับข้าวให้เรากินยังไงนะคะ น้ำไม่อาบเนี่ยค่ะ ขนาดล้างเสร็จแล้วนะคะ พื้นที่ก็ต้องสะอาดสวัสดีค่ะยายปิ๋วนะคะ จะมาให้ดูความร่วมแรงร่วมใจของเพื่อนๆบ้านนะคะ พอเสร็จงานนะคะ ทุกคนก็มาช่วยกันเลยค่ะ จะมาช่วยกันเก็บเก้าอี้ส่งค่ะ ค่ะ ผู้หญิงค่ะ นี่ นี่ผู้หญิงเขาก็ทำแบบนี้นะคะ ผู้ชายทำแบบนั้น และผู้หญิงเขาก็เขาก็แบ่งหน้าที่กันชัดเจน มันไม่ครบเหรอลูก
มันมันยีเบ็ดสองตัว
มันไม่ครบเหรอลูก ค่ะ เก้าอี้มาเท่าไหร่ก็ต้องส่งเขาเท่านั้นเขาก็แบ่งหน้าที่กันชัดเจน มันไม่ครบเหรอลูก
มันมันยีเบ็ดสองตัว
มันไม่ครบเหรอลูก ค่ะ เก้าอี้มาเท่าไหร่ก็ต้องส่งเขาเท่านั้นค่ะนะค่ะ ดูคุณพี่นี่นะคะแกก็แกก็ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วค่ะแกนั่งแบบนี้แหละค่ะ แกไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ นี่ผู้หญิงเขาก็ทำงานแบบนี้นะคะ เก็บถ้วยยังอาจจะไม่ชัดนะคะ แต่ยายปิ๋วอยากให้เพื่อนๆได้บรรยากาศของการทำงานแบบช่วยเหลือเกื้อกูลค่ะ เราจะได้บรรยากาศชนบทอีกแบบหนึ่งนะจะมาช่วยกันเก็บเก้าอี้ส่งค่ะ ค่ะ ผู้หญิงค่ะ นี่ นี่ผู้หญิงเขาก็ทำแบบนี้นะคะ ผู้ชายทำแบบนั้น และผู้หญิงเขาก็ยังอาจจะไม่ชัดนะคะ แต่ยายปิ๋วอยากให้เพื่อนๆได้บรรยากาศของการทำงานแบบช่วยเหลือเกื้อกูลค่ะ เราจะได้บรรยากาศชนบทอีกแบบหนึ่งนะคะสามวันสี่คืน ยังมีแรงค่ะ บอกว่าน้ำไม่อาบเลยนะคะ น้ำยังไม่อาบ ไม่รู้ทำกับข้าวให้เรากินยังไงนะคะ น้ำไม่อาบเนี่ยค่ะ ขนาดล้างเสร็จแล้วนะคะ พื้นที่ก็ต้องสะอาดรู้ว่าใครฟังใครนะคะค่ะ ค่ะ ครัวก็เดี๋ยวต้องทำต่ออีกค่ะ เลี้ยงค่ะ เลี้ยงคนขนเขาเรียกว่าช่วยกันขนเก้าอี้ไปส่งวัดนะอาดด้วย โอ้โห เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดมากเลยค่ะอันนี้ พอล้างชามถ้วยชามดูหม้อไหมีแต่ใหญ่ ๆ เลยนะคะเพื่อนๆ ไปแล้วลูก สวัสดีค่ะยายปิ๋วนะคะ จะมาให้ดูความร่วมแรงร่วมใจของเพื่อนๆบ้านนะคะ พอเสร็จงานนะคะ ทุกคนก็มาช่วยกันเลยค่ะรู้ว่าใครฟังใครนะคะค่ะค่ะครัวก็เดี๋ยวต้องทำต่ออีกค่ะเลี้ยงค่ะเลี้ยงคนขนเขาเรียกว่าช่วยกันขนเก้าอี้ไปส่งวัดนะรู้ว่าใครฟังใครนะคะค่ะค่ะครัวก็เดี๋ยวต้องทำต่ออีกค่ะเลี้ยงค่ะเลี้ยงคนขนเขาเรียกว่าช่วยกันขนเก้าอี้ไปส่งวัดนะคะอาจจะไม่ชัดนะคะแต่ยายปิ๋วอยากให้เพื่อนๆได้บรรยากาศของการทำงานแบบช่วยเหลือเกื้อกูลค่ะเราจะได้บรรยากาศชนบทอีกแบบหนึ่งนะอาจจะไม่ชัดนะคะแต่ยายปิ๋วอยากให้เพื่อนๆได้บรรยากาศของการทำงานแบบช่วยเหลือเกื้อกูลค่ะเราจะได้บรรยากาศชนบทอีกแบบหนึ่งนะของเพื่อนบ้านน่ารักน่ารักทุกทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ นู่นชามนู่นนะคะดูตรงมุมนี้มุมนี้มุมนี้ ดูมุมนี้นะคะมุมนี้ก็ช่วยกันล้างชามค่ะล้างเสร็จ ล้างบ้านนู่นชามนู่นนะคะดูตรงมุมนี้มุมนี้มุมนี้ ดูมุมนี้นะคะมุมนี้ก็ช่วยกันล้างชามค่ะล้างเสร็จ ล้างบ้านเห็นความน่ารักไหมคะค่ะอันนี้คืองานผู้หญิงช่วยกันเก็บถ้วยเก็บชามผู้ชายก็นู่นเก็บเก้าอี้เก็บเต็นท์นะคะเรียบร้อยเลยนะคะช่วยกันอย่างดีเลยค่ะเก็บชามเช็ดอย่างสะอาดค่ะเช็ดอย่างสะอาดเลยค่ะเขาเพื่อที่จะส่งนับวัดนะคะอันนี้คืออันนี้อันนี้คืองานผู้หญิงนะคะอันนี้คืองานผู้หญิงนะคะ ค่ะสามวันสี่คืน ยังมีแรงค่ะบอกว่าน้ำไม่อาบเลยนะคะน้ำยังไม่อาบไม่รู้ทำกับข้าวเรากินยังไงนะคะน้ำไม่อาบเนี่ยค่ะขนาดล้างเสร็จแล้วนะคะพื้นที่ก็ต้องเขาก็แบ่งหน้าที่กันชัดเจน
ไม่ขาดรอกไม่ขาดรอกอีมันมันยีเบ็ดสองตัว
มันไม่ครบเหรอลูก มันไม่ครบเหรอลูก ค่ะเก้าอี้มาเท่าไหร่ก็ต้องส่งเขาเท่านั้นจะมาช่วยกันเก็บเก้าอี้ส่งค่ะ ค่ะผู้หญิงค่ะนี่ นี่ผู้หญิงเขาก็ทำแบบนี้นะคะผู้ชายทำแบบนั้นและผู้หญิงเขาก็รู้ว่าใครฟังใครนะคะค่ะค่ะครัวก็เดี๋ยวต้องทำต่ออีกค่ะเลี้ยงค่ะเลี้ยงคนขนเขาเรียกว่าช่วยกันขนเก้าอี้ไปส่งวัดนะคะสามวันสี่คืนยังมีแรงค่ะบอกว่าน้ำไม่อาบเลยนะคะน้ำยังไม่อาบไม่รู้ทำกับข้าวเรากินยังไงนะคะน้ำไม่อาบเนี่ยค่ะขนาดล้างเสร็จแล้วนะคะพื้นที่ก็ต้องสะของเพื่อนบ้านน่ารักน่ารักทุกทุกคนค่ะขอบคุณค่ะอาจจะไม่ชัดนะคะแต่ยายปิ๋วอยากให้เพื่อนๆได้บรรยากาศของการทำงานแบบช่วยเหลือเกื้อกูลค่ะเราจะได้บรรยากาศชนบทอีกแบบหนึ่งนะคะค่ะมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเกื้อกูลกันดีมากเสียนู่นชามนู่นนะคะดูตรงมุมนี้มุมนี้ มุมนี้ ดูมุมนี้นะคะมุมนี้ก็ช่วยกันล้างชามค่ะล้างเสร็จ ล้างบ้านให้สะอาดด้วยนะคะดูสิคะนอกจากล้างชามเสร็จแล้วค่ะล้างสะอาดนี่แม่ครัวนะคะมาเท่าไหร่ก็ต้องส่งเท่านั้นค่ะค่ะ อันนี้คือบรรเก็บชามเช็ดอย่างสะอาดค่ะ เช็ดอย่างสะอาดเลยค่ะเขาเพื่อที่จะส่งนับวัดนะคะ อันนี้คืออันนี้อันนี้คืองานผู้หญิงนะคะ อันนี้คืองานผู้หญิงนะคะ ค่ะค่ะนะค่ะ ดูคุณพี่นี่นะคะแกก็แกก็ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วค่ะแกนั่งแบบนี้แหละค่ะแกไม่ค่อยแข็งแรงนะคะนี่ผู้หญิงเขาก็ทำงานแบบนี้นะคะ เก็บถ้วยสามวันสี่คืน ยังมีแรงค่ะ บอกว่าน้ำไม่อาบเลยนะคะ น้ำยังไม่อาบไม่รู้ทำกับข้าวเขาจะกินยังไงนะคะ น้ำไม่อาบเนี่ยค่ะ ขนาดล้างเสร็จแล้วนะคะ พื้นที่ก็ต้องสะคะนะค่ะ ดูคุณพี่นี่นะคะแกก็แกก็ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วค่ะแกนั่งแบบนี้แหละค่ะแกไม่ค่อยแข็งแรงนะคะนี่ผู้หญิงเขาก็ทำงานแบบนี้นะคะ เก็บถ้วยค่ะ แล้วก็ขนชามไปส่งวัดนะคะค่ะ ช่วยกันอย่างดีเลยนะคะค่ะ อันนี้คือบรรยากาศชนบทหรือบ้านนอกของยายเปียวนะคะค่ะ มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเกื้อกูลกันดีมากเสียแต่ละลูกใหญ่ยักษ์ค่ะ ช่วยกันดีมากเลยค่ะ ช่วยกันดีมากเลยค่ะ อันนี้คือบรรยากาศ บ้านนอกหรือชนบทของยายปิ๋วนะคะค่ะ ผู้หญิงผู้ชายค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาชม